สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนมนาอีกแล้วครับวันนี้พาเพื่อนๆมาเอาอีกชุดที่สองนะนี่คือเจ้าตัว isuzu Spark หรือตอนเดียวปี ยี่สิบสาม ถึงปี ยี่สิบสี่ นะครับและที่สำคัญผมบอกเลยว่าราคาแคมเปญนะปี ยี่สิบสาม จะขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทและปี ยี่สิบสี่ ขายที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็นสเปคก็คืออย่างที่เห็นนะครับเป็นตู้ทึบทรงสูงประมาณสองเมตรสามสิบผมบอกเลยว่าทุกคันใช้ได้หมดเลยและที่สำคัญชุดที่สองนี้เลขไมล์ตั้งแต่ สามหมื่น กว่าถึง เก้าหมื่น กว่าเท่านั้นเองไปดูกันเลยว่ามีคันไหนที่ผมบอกเลยว่า เลขไมล์น้อยทั้งหมดเลยทั้งห้าคันนะเพื่อนนะก็คือชุดที่สองนี่ถือว่าเป็นชุดไฮไลท์แล้วกันเนาะเผื่อใครกำลังหาสเปคนี้อยู่นะครับเป็นรถปีใหม่ผมบอกเลยว่าราคานี้ซื้อได้เพื่อนซื้อสดไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญคือเสียค่าโอนแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นและที่สำคัญกว่านั้นคือรถไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเป็นรถที่เพิ่งปลดหมดระวางมาแค่ปีสองปีเท่านั้นเองเพื่อนเอ๋ยมามาดูคันแรกกันเลยคันแรกเลยครับห้าสี่สองหกนะ ห้าสี่สองหกเพื่อนๆดูนะครับ รถไม่มีแกะนะครับอันนี้ผมดูเบื้องต้นให้แล้วเครื่องอย่างที่เห็นเลยใหม่มาก นะครับใหม่มาก นะครับ คิวทรง คิว ซี ยังอยู่นะครับครบ ไปไปดูภายในกันเลยอ่ะล้อล้อหน้า ยางโอ้โหจมนิ้วเลยล้อหน้ายังใช้ได้อีกยาวๆนะครับเป็นของโยโกฮาม่านะเพื่อนนะ อ่ะมาดูภายใน ภายในก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ไม่มีรอยย่นรอยอะไรทั้งนั้นเลยสวยๆนะครับกุญแจได้มาหนึ่งชุด คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรตามที่เห็นครับเพื่อนครับ เจ็ดหมื่นหกพัน ครับเกียร์เดินหน้าหกสปีด สวยกว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วครับเพื่อนเอ๋ยนี่ ดูเอา เร็วๆนี้นะครับถ้าใครสนใจเป็นรายคันก็แจ้งผมมาได้เลยนะครับเผื่อราคาออกแล้วไม่ใช่เผื่อเขาอนุมัติขายแล้วผมจะรีบแจ้งนะครับเป็นล้อผ่ามีแหนบนะเพื่อนนะ ผ่ามีแหนบแล้วก็ ยางอะไร อยู่ครบเลยมาดูภายในกัน คันนี้ไม่มี ตัว ไม้กระดานนะเพื่อนนะไม่มีไม้อัดนะด้านข้างนะครับตามนี้เลย สวยๆ คันไหนก็ได้ครับ คันแรกก็สวยแล้วคันนี้ไม่เจ็ดหมื่นหกนะเพื่อนนะ เนี่ยตามที่เห็นเลย ผมชอบตรงที่ว่าก็คือตัวตู้ทึบเพื่อนๆทรงใหม่ก็คือมันยังใหม่อยู่เลยครับเพื่อนๆเอาไปใช้งานก็ บอกกันเลยว่าคุ้มค่าราคาแน่นอนอ่ะ ปียี่สิบสามนะครับกระบะบรรทุกลง เล่มให้เรียบร้อยหลังคาฝาปิดท้ายข้างนะครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power หนึ่งร้อยห้าสิบม้าดีเซลลำดับลำดับที่หนึ่งนะเพื่อนนะ นี่แหละคือรถที่น่าใช้เพื่อนเอ๋ยเกียร์เดินหน้าหกสปีดภายในแบบเนี้ยสวยมากนะครับแล้วก็ยัง คงความเป็นรถใหม่อยู่เลยล้อผ่าลงแหนบเรียบร้อยนะครับไปเลยคันที่สองกันเพื่อน คันที่สองทะเบียนสองศูนย์สองสาม นี่ตามที่เห็นเลยนะครับ อ่ะมาดู ดีครับ น็อตมีไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ เครื่องยนต์ฟิตปังทุกคันใหม่มากเพื่อนๆนี่ดู ใหม่มากนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุเลยนะครับก็คือ ชุดนี้ก็คือล้างส่งมอบนะครับล้างขับเคลือบสีแล้วก็ทำความสะอาดห้องเครื่องส่งมอบเพื่อนเลยยางเหลือๆเลยนะครับ โอ้โห รีบมาเอาเด้อ คันที่สองมาลุ้นกันว่าเลขไมล์เท่าไหร่กุญแจได้มาหนึ่งชุดเหมือนกันครับ เบาะนี่เบาะสีสวยแบบนี้ อ่ะคันนี้เลขไมล์แสนกว่าอยู่โทษทีหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันกับเจ็ดสิบแปดนะมีอยู่น่าจะมีอยู่คันสองคันนี้แหละอ่ะผมจำไม่ได้ไปดูกันต่อไปในคันต่อไปนะไอ้คันนี้ก็แสน สองสามนะ นี่ขายเป็นปีเลยนะครับเซตนี้ นี่ขายเป็นเซตเลยนะครับเผื่อใครสนใจ โหบิดโตนยางเหลือๆเลยเพื่อนดู จมนิ้วผมเลยนะครับ แหนบเสริมเรียบร้อย นะครับนี่ฝาท้าย ยางอะไรอยู่ครบนะครับ แล้วก็มาดูภายในกัน อ่ะคันนี้ก็ไม่มี ไม้อัดนะ ไม่มีไม้อัดด้านข้างนะครับทรงสูงมากนะครับ นี่ตามที่เห็นเลย คันไหนก็ได้เพื่อนๆเอ๋ยถ้าทันคันไหนก็เอาคันนั้นไปเลยนะครับ บอกเลยว่าถ้าส่วนกลางอนุมัติมาให้ขายนี่ผมบอกเลยจองให้ทันนะครับ มา สวยๆมาดูเอกสารคันนี้ครับ อ่ะคันนี้เอกสารเป็นปีอ่ะยี่สิบสาม ก็แสดงว่าคันนี้คือสามเก้าเก้านะราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power หนึ่งร้อยห้าสิบม้าดีเซลอันดับที่หนึ่งเกียร์หก speed โคตรประหยัดน้ำมัน เป็นรุ่นที่เล่นกันเยอะมากที่สุดก็คือเกียร์หก หก speed นี่แหละครับเพื่อนไป คันต่อไปเลยคันที่สามครับเพื่อนๆคันที่สาม สองศูนย์สองหกนะครับใครถูกชะตาคันไหนทักไลน์มาก่อนเลยนะครับ ไอ ดี ไลน์อยู่ข้างหน้านี่แหละเนี่ยน็อตเดิมๆ โอ้เครื่องเดิมเดิม ไม่มีสนิมให้เห็นเลยนะครับเพื่อนๆใหม่มากนะครับ ใหม่มากนะครับ แล้วรถไม่ได้บรรทุกหนักอะไรเลยเพื่อนเอ๋ย นี่ ยางเหลือๆเลยครับโอ้โหจมนิ้วเลย โยโกฮาม่านะครับคันนี้ยางล้อหน้า มาดูเลขไมล์ครับคันนี้เท่าไหร่ดี เบาะสวยๆกุญแจได้มาครบๆหนึ่งชุด คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมแจ้งผมได้เลยทักมาเลยเอาอยากได้คันนี้คันนี้นะครับแจ้งมาเดี๋ยวผมส่งรูปให้ เกียร์เดินหน้าหก speed สีสวยแบบนี้ โอ้โหดูในส่วนของตู้นะครับสวยมากย้อผ่า สองสองห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบห้า นะครับอู่ยางจมนิ้วผมเลยใช้ยาวๆเลยเพื่อนล้อผ่านะครับรับน้ำหนักได้ สองสาม ตันเลย นะครับนี่ทรงสูงมาก กันชนท้าย ยางอะไรอยู่ครบ อ่ะมาดูภายในคันนี้ก็ไม่มี ไม้อัดนะเพื่อนนะ อ่ะเป็น ตัวโครงเหล็กเห็นๆเลยนะครับ ไม่มีไม้อัดตัวกัน ด้านข้างนะครับถ้า เพื่อนๆเอาไปอยากไปใส่ก็ไปใส่ได้นะครับหรือจะใช้อย่างนี้ก็ได้เลยนะครับ ได้ทั้งหมดนะครับอ่ะมาดูในส่วนของเอกสารคันนี้ ผมบอกเลยว่ายังไม่ได้ขัดเคลือบสีนะขัดเคลือบสีนี่แบบยังกับรถใหม่ อ่ะคันนี้ปียี่สิบสามปียี่สิบสามเพื่อนราคาก็จะเป็นสามเก้าเก้านะ นี่ฮะ หนึ่งร้อยเฮ้ยหนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าร้อยซีซีนะครับก็ร้อยห้าสิบม้าดีเซลอันดับที่หนึ่งนะครับ โอ้โหวันนี้แดดร้อนมากเพื่อนก็สู้แล้วครับ เพื่อจะให้เพื่อนๆได้รถสวยๆไปใช้งานกันเพราะว่าถ้าช้าผมก็ไม่สามารถที่จะเอา รถให้เพื่อนๆได้ไปใช้งานแทนทันเวลานะเพราะว่า คนซื้อเยอะมากกันเพื่อนอ่ะ มาดูคันที่สี่ครับสามเจ็ดเก้าเก้า ดู รถเดิมมากครับไม่มีแกะเลยนะครับเนี่ย ปั๊ม เอ บี เอส ใสๆเลยเครื่องหัวเกียร์แบบมิ้งมากยังกับรถใหม่เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วนะครับผมบอกเลยห้องเครื่องนี่ยังกับรถใหม่แน่นอนนะครับอันนี้ยังไม่ได้เก็บงานอะไรให้ทั้งนั้นนะครับ นี่คืองานดิบๆให้เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับ ล้อหน้ายางใช้ไปแล้วครึ่งหนึ่งคันนี้นะ เป็นบิดโตน อ่ะในส่วนของ ภายในดูเบาะ สวยงามมากเพื่อน คุณจะได้มาครบเซตเลยโอ้ยคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรต่ำสุดแล้วมั้งเนี่ย เกียร์เดินหน้าหกสปีดนะครับมาดูว่ามันเป็นปีอะไร นะครับ ดูตู้อลูมิเนียมสวยมากเพื่อนคันนี้ แต่จริงๆก็เสียวทุกคันแหละยางโหจมนิ้วเลย นะครับสองสองห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบห้า บิชลินนะชุดนี้ กันชนท้ายสวยๆยางอะไหล่อยู่ครบ มาดูภายใน อ่าคันนี้มีไม้อัดด้วยเพื่อน นอกจากไม้สามหมื่นสามพันแล้วยังมีไม้อัดให้ด้วยด้านข้างกันกระแทกนะ อ่ะเผื่อใคร ทันคันนี้ก็โชคดีไปนะครับ ทันคันนี้ก็โชคดีไป ดูซิว่าใครจะทัน นะครับ นี่สวยๆเลยคันนี้เพื่อนดูยังไม่มีรองร่องรอยเลยเลยครับ ขัดเคลือบไปนี่สวยงามเนี่ยนะอ่ะมาดูเอกสารว่ามันจะเป็น ราคาเท่าไหร่ คันนี้ปียี่สิบสี่ครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับ โหน่าซื้อกระบะเนี่ยลงเรียบเรียบร้อยมีหลังคานะครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้าดีเซลลำดับที่หนึ่งใครซื้อไป แวต สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้จ่ายนะครับซื้อสด แล้วก็เสียค่าโอนแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นโอ้โหเงื่อนไขนี้โคสบายกระเป๋าในประเทศเรามีไม่กี่ที่หรอกครับอ่ะคันสุดท้ายคันที่ห้าเพื่อน คันที่ห้า สองศูนย์สามสอง ผมบอกเลยว่าคันไหนก็ได้ครับ เนี่ย เดิมหมดเครื่องยนต์เดินนิ่งๆคันสวยๆแบตเตอรี่ใช้ได้อีกยาวๆโอ้พระเจ้า นานๆมาแบบนี้ทีนะคันนี้มีนิดนึงนะคันนี้มี แก้มขวาอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่ามีใบเคลมให้แต่ไม่ไม่ได้เคลมให้นะ เป็นแคมเปญนะครับเนี่ย ยางได้ครึ่งหนึ่งครับ มาดูในส่วนของภายใน เบาะหนังสีดำเพื่อนๆกุญแจได้มาหนึ่งเซตเต็มๆเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กับหกสิบหกกิโลครับเพื่อนๆเอ๋ย เกียร์เดินหน้าหกสปีดสวยๆเครื่องนิ่งๆภายในแบบเดิมๆสวยๆแบบนี้ดูเอา สวยมากนะครับมิชลินนะ สองสองห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบห้า เป็นล้อผ่านะครับ ลงแหนบเรียบร้อยเสริมให้เรียบร้อย ไม่ต้องห่วงเลยเนี่ย กันชนท้ายสวยๆยางอะไหล่อยู่ครบ ภายใน คันนี้อ่ะคันนี้ไม่มีไม้อัดไม่มีนะ แต่มี liner ทุกคันนะครับไม่ต้องห่วงเลยเอาไปใช้นี่คุ้มโคตรเลยราคา คันไหนก็ได้เพื่อน เอาไปใช้ต่ออาชีพได้เลยในส่วนของเซตนี้ห้าคัน นะครับนี่คือเซตที่สองนะเพื่อนนะย้ำอีกทีเซตที่สองที่เป็นในส่วนของ isuzu Spark หนึ่งจุดเก้า Blue Power ปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ราคา มีแค่สองราคาปียี่สิบสามอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทปียี่สิบสี่ขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทซื้อสดไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสียค่าโอนคันละ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น ผมบอกได้เลยว่าโคตรคุ้มในส่วนของ เซตนี้หรือว่าเซตที่หนึ่งหรือเซตที่สองได้หมดนะเพื่อนนะทันเซตไหนเอาเซตนั้นนี่คือรถคุณภาพโคตรคุณภาพอีกชุดหนึ่งสำหรับเจ้าตัวกระบะตอนเดียวตู้ทึบทรงสูงสองเมตรสามสิบแน่นอนใครได้คันไหนขอให้ได้โชคดีไปโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากไปแล้วสวัสดีครับ